สวัสดีครับผมกับตอนนี้ครับผมเนาะ ผมจะมาตามเลขแม่น้อยฝันแม่นให้แฟนคลับทางช่องครับผม ถ้าชอบอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะก็ถือว่าเลขแม่น้อยเขาดีมากครับผมงวดที่แล้วแม่น้อยก็ให้038083นะครับเนาะตัวเดียวครับผม นี่ครับผมหลักฐานครับผมนี่งวดที่แล้ว นี่ครับผม 0383803แล้วก็80ครับผมเนาะ งวดนี้ครับผมจะมาตามเลขแม่น้อยให้แฟนคลับทางช่องครับผม แล้วก็ จะนำเงินครับผมนำเงิน FC ที่เขากลุ่มเนาะครับเนาะ ผมจะนำมาให้ทุกปูครับผมทุกอาจารย์ที่ผมไปหาเลขมา คนละ 1,000 บาทครับผมแม่น้อยครับผมครับนี่ครับผม
จ้า
นี่ครับผมเนาะ
ขอบคุณหลายๆจ้า FC ทุกคนเอา YouTube พหัสพ่อที่เพิ่นเอานำเงิน1,000มาให้
ครับผม ครับผมแม่น้อย
ยายน้อยยายน้อยก็สิ ไปแต่ซื้อของขึ้น ให้ปู่
ครับผมแม่น้อยครับ กะตอนนี้นะครับ ผมปิดกลุ่มแล้วเพราะว่าคนเยอะมากครับผมผมดูแลไม่ทั่วถึงนะครับผมเด้อ เงินผมจะให้ทุกอาจารย์ครับผมเนาะ ทุกคนที่ผมไปหาเลขมา ให้คนละ 1,000 บาทครับผมกับประมาณนี้ครับผมจะมาถามแม่น้อยครับว่าวันนี้ ได้ตัวได้แน่ครับผมเนาะ สวัสดีครับผมแม่น้อยครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้าพหัส FC ทุกคนเด้อขอบใจหลายๆเด้อ
ครับผมแม่น้อยครับ
จ้าเดี๋ยวก็มีตัวดีตัวเด็ดฝากคือเก่าล่ะสิเขาบ่เขาก็มันเป็นเลขความฝันเนาะ
ครับผม
แต่ว่ายายน้อยก็เสีย ของยายน้อย
ครับผมแม่น้อย
ว่ามันก็สิเข้าไปเรื่อยๆนั่นล่ะผู้ใดติดตามมันก็สิ
<laughs> ถามกันแม่น้อยครับผม งวดที่แล้วถึงไรบ่ครับผมงวดที่แล้ว
ยายน้อยได้ 30,000 ถือตัวเซ่ละ03ตัวโตมากนะคือ0880
ถึง 30,000 อ๋อครับผมครับ
งวดนี้ก็ซื้อแล้วล่ะ
ครับผมแม่น้อย
งวดนี้ก็ซื้อกับฝันแล้วล่ะ นกก็มาบอกแล้ว นกที่ตัวเคยมาบอกมันก็มาบอกแล้ว
มันบ่แม่น้อย
มันก็มาบอกอีกแล้ว
อ๋อครับผม
บัดนี้เขาเรียกความฝันเนาะ
ครับผมแม่น้อยครับ
ซ้ำความฝันอีกฝันว่า เด็กน้อยตกน้ำสาง
อ๋อ
เด็กน้อย6 คนตอนแรกฝันไปว่าเห็นเขาเจ้าก้นน้ำสาง
อ๋อครับผม
น้ำสางบ้านเฮาน่ะ ก้นไม้มันขี้ตมมันต้องเละแม่นบ่
ครับผม ครับผมแม่น้อย
อันนี้ขี้ตมบ่เละ
อืม
ขี้ตมนี่แห้งไปเลยมันสางนี่ก็งามบ่มีเละมีหยังบ่มีสกปรก
ครับ
บ้านเรามีผู้หญิงไปยืนอ้อมปากสางไปยืนส่องเบิ่งสางหั่น ยายน้อยแล้วว่าเอ้าพากันไปเบิ่งสางอีหยังกะเดียกกะดอบ่เคยเห็นสางบ่ยายน้อยว่า
ครับผม อ๋อ
เลขน่ะคือมี4แล้ว
ผู้หญิงกับซีได้แม่น้อย
บัดนี้ ผู้หญิงก็4นี่แหละบัดนี้พอดีผู้หญิงยับออกยายน้อยว่าก็ยับออกจากเขาเจ้าเนี่ยเป็นหยังก็ไปเบิ่งคักเบิ่งแหน่แถวซั่นยายน้อยว่า
ครับผม
พอเด็กน้อยออกไปแล้วแม่นบ่ พอผู้ใหญ่ออกไปแล้วเด็กน้อยไปเด็กน้อย6 คนตกน้ำสางตายเบิดทุกคน
เด็กน้อยหกคนตกตำสางตาย
ตกน้ำสางที่เขาขุดน่ะ
ครับผม
ตกน้ำสางตายบัดนี้ยายน้อยก็ให้น้ำหมูอ้วนว่าหมูอ้วนตกน้ำนะตกน้ำสางน้ำเขา ยายน้อยเลยว่าโอ้ยลูกกูเฮ็ดจังไดเนาะลูกกูสิบ่เอากูตายบ่เนาะละลูกเขาตายว่าซั่นยายน้อยว่า
ครับผม อืมครับผม
โดนเติบโดนมีวัยรุ่น วัยรุ่นผู้หนึงนั่นเขามาถามหาน้องเขาชื่อว่านั่นน่ะ
ครับ
มันละว่ายายน้อยน้องเขาไปไสมันว่า ยายน้อยว่าห้วยน้องมึงตกน้ำสร้างตายทั้งสองคนมึงเสียจังไดอีนั่นมึงเสียมึงก็เฮ็ดซะมันทันได้ตายอีหลียายน้อยว่า
ครับผมไม่น้อย
มันเอาแล่นคืนเมียมันไปเอาไม้สาวมาไม้ไผ่น่ะเป็นลำน่ะลงมายังเบิ่งในน้ำสาง
อืม ครับผม
เด็กน้อยผู้หนึงละไต่ขึ้นมาบัดนี้
ครับ
ไต่ขึ้นมาแทนสิเป็นน้องผู้ชื่อว่านั่นมันบ่แม่นมันน่ะเป็นผู้อื่น
อืมครับผมไม่น้อย
บัดนี้ ยายน้อยก็ไห้จนเจ็บคอเนาะแต่ว่ายายน้อยนั่น เลขหกนี่ เลขหกนี่ ที่ว่าตายแล้วขึ้นมาผู้หนึ่งเด็กน้อยต้องเป็นหนึ่งเด้
หนึ่งครับผมแมนครับผม
เออ 6006น่ะ
ครับ
มันต้องเป็น16 61เด้
ครับผม
ยายน้อยว่า10นี่ต้องเป็นหนึ่งเด้
แล้วไม่น้อยครับผมงวดนี้ชื่อหลายไปครับงวดนี้คือว่า
ก็ซื้อหลายเติบแล้ว <laughs> แต่มันออก0 06 60ยายน้อยได้ตัวละ200,000
ปาดตัวละ200,000ครับผม
06นี่200ตัว60ก็200ตัวมันก็ตัวละ200,000แม่นบ่
ครับผมครับแมนครับ
เออ 61นี่ก็ซื้อ คือซื้อหน่อย
อ๋อ
เออ นั่นแหละบัดนี้ยายน้อยก็มาฝันอีกฝันว่า ยายน้อยจะไปหยังไปพ้อโพน
ครับ
ไปพ้อโพนเตาถ่านนี่แหมพาด
ครับผมไม่น้อย
เตาถ่านที่เขาเผาถ่านที่เขาอบเป็นกลมๆมันไหม
อ๋ออยากอยู่ครับผม
เออยายน้อยนี่สูง155เด้พหัส
155
เออแต่ว่ายายน้อยไปยืนเข้มโพนน่ะโพนสูงกว่ายายน้อย
ครับ
หัวมันก็หัวหาหัวหกอยู่แล้วเด้ FC ตีใส่เลขเจ้าของหมดแล้ว
<laughs> แมนบอ
อ้อห่วยคันบ่ออก05ออก06เลขนี่คันกรณีนี่เด้
05 06ดิ
เออ แต่ว่ายายน้อยบ่เขียนให้ดอก05แต่ว่าเว้าให้ฟัง
ครับผมไม่น้อย
ห่วยเตะใส่เลขเจ้าของหมดแล้ว06เนาะ
<laughs> แล้วไม่น้อยครับผมนกห้องบอกตัวเล็กครับผม
อัน นกนั่นมันมาสองตัว
มาสองโตวอ๋อ
มันมามื้อวันที่20ถึง21นี่แหละมันมา
ครับ
เออ มันมายืนอยู่กำแพงช่วงเช้ายายน้อยสิบ่ทันได้ไปหาน้องสาวสิอยู่เรือนเจ้าของซะเกินล้างหน้าแปรงฟัน ตัวหนึงอ่ะตัวที่มันเคยมาบอกตัวสีเขียวน่ะมันสิมาบินอยู่กกกล้วยย้วน
ครับผมไม่น้อย
แต่สิมีตัวหนึงอ่ะจะมาอยู่กำแพง เออมันหันหน้าไปหากันเลย
อืม ครับผม
หันหน้าไปหากัน
<laughs>
ยายน้อยว่าแล้วกูสิฟังมันสิมาบอกตัวใดกูอีกยายน้อยว่าดิ FC
ครับผม
ยายน้อยก็นั่งอยู่โดนเติบมันก็มอง10 9นั่นตัวนึง
<laughs> 10 เก้าติ
เออ 10มันว่า
อืม
9ตัวนี้ว่าจังซี่ล่ะ
10
เออ
เก้า
บาดตัวห้องอีก10 9มันว่าตัวนั้นตอนเงาพร้อมดิ
10 เก้า
FC อ้ายยายน้อยว่าห่วยกูสิเว้าให้ฟังบ่น้อเขาจะว่ากูเป็นบ้าบ่น้อว่าซั่น
<laughs> ให้มันหน่อยตัวหนึ่งห้อง10บ่ตัวหนึ่งห้องเก้า
เออ เออ เออ
อ๋อ
พอตัวห้องเก้าอีกนี่เก้ามันบินไปนี่เลยเก้าสุดท้ายเก้ามันว่าไปเลยคือมันศูนย์นี่แหละเก้ามันว่าสิมันไปเลยแม่
ครับ อืม
FC
ครับผม
ยายน้อยเลยว่าปะ คือหัวมันออก07มันก็ห้อง17 ผู้เดียวมัน17มันห้อง
ครับผม
มันออก07 เนาะ
17 ออก07ครับผมแมนครับ
งวดมันออกสู่ห้องสองตัวมันออก10 เก้ามันว่า
<laughs>
10 9มันว่ายายน้อยฟังคักปานนั้น
19เจ้
FC
ปาด
ตัวนึงอยู่เทิงอันกล้วยนวลเนาะตัวนึงอยู่กำแพงเนาะ
ครับ
มันห้องหันหน้าใส่กันจังซี่ล่ะ FC 10 9
<laughs> เป็นตัวหลอดไปหน่อยเนาะ
เออเอาก็ไปใจห้อยว่ะ
นก นกบอกเลขครับผม
สองนี่งวดที่สาม
งวดที่สามจ้ะครับผมไม่หน่อยปาด
งวดที่สาม
นกบอกเลขเข้ามาแล้วสองงวดครับผมเนาะบอกไม่หน่อยครับผมงวดนี้งวดที่สามครับผมห้องบอก19ครับผม <laughs>
เอ้ยก็ยังว่าผู้ใดสิว่ายายน้อยเป็นบ้าบ่แม่นนี่ FC ยายน้อย นั่งฟังอยู่เพราะว่าปีกายมันก็เคยมาบอกสามเที่ยที่ผ่าน
งั้นบอกไม่หน่อย
เที่ยสุดท้ายมันบอก19เด้ที่ยายน้อยถือ91ที่ออก91หั่น
อ๋อครับผม เอาบัดดีครับผมเขียนให้แฟนคลับทางช่องครับผมเนาะไม่น้อยเขียนนะครับผม ไม่น้อยเขียนดีกว่า
จังไปลอกเอาเนาะ
ครับผมครับ
ลายมือจะงามอันนี้เลขเด็กน้อยตกสร้างนี่
ครับ
สี่ ก็ยิ่งเป็นสี่ เด็กน้อยเป็นศูนย์มันตายเป็นศูนย์นี่เด็กน้อยหกคน
ครับ
นี่60 61พหัสจะไปกลับให้เพิ่นได้
ครับผมครับ
อันนี้เขียนใส่นี่นะเลขนกเนาะ
ครับผมครับ
109นี่
109
เออ เขียน09ใส่นี่นำ
ครับ
90ตัวนี้ก็ตัวนี้46นี่เอามากอยู่บ่
มันมาหน่อย เอาไปเห็นล่างเจ้ากลับดอกเข้าไปหน่อยเนาะ
กลับเอารถจังสิบอกกลับเลย FC มัน
กลับเอาครับผมครับ ครับผม
อันนั้นมันสิว่านี่นะ นี่คือตัวยายน้อยเน้นนี่ นี่
อ๋อ
เน้นตัวนี้นี่
เน้น60ตัวไปหน่อย
เออ ยายน้อยเน้นตัวนี้
เน้น60 ครับผม
พวกนี้ ซื้อเบาไว้ก็ได้นี่ แต่ว่าความคิดของยายน้อยเนาะบ่รู้ว่า ปู่เพิ่น ปู่อยู่นี่แต่เพิ่นก็ว่าเพิ่นให้คักแล้วเด้
ครับผม
เออว่าเพิ่นให้คักแล้วเด้ เพิ่นบอก
60จะไปหน่อย
06นี่เพิ่นว่า
คันออก 60มันหน่อยจะได้จะบาทครับผมได้หลายแสนบ่
06 นี่เฮาก็บ่เขียน06ให้เพิ่นในพหัส
ครับผม
ใส่หน้านี่บ่ใส่นี่เนาะ
ครับเขียนเลยครับไม่หน่อยครับผม
เนาะนี่คนออกตัวนี้นี่
ครับ
ได้คักตัวนี้
06 60จะไปหน่อย
เอา0660นี่
อ๋อ
ว่าส่วนมากเลขยายน้อยมันสิออกจังซี่ล่ะ
แต่ว่า1109เป็นนก ห้องบอกเนาะครับผมเนาะนี่ครับผม นกยังไม่หน่อยห้องบอกนกเอียง
ซื้อนกอีหยังบ่พหัสยายน้อยบ่รู้จักดิ
ตรงคือเขียวบ่
ตัวเขียว
อ๋อครับผม
เขาเจ้าว่าบ่แม่นดอกนกตัวนี้บ่เป็นบ่เป็นจังได๋มันมาหาข่อยมันเว้าเป็นเนาะ
<laughs> เออ นี่ครับผมเนาะ นี่ครับ406ครับผมกลับไปกลับมาเอาครับผมแล้วก็นกห้องบอก109ครับผมเนาะนกห้องบอก เข้ามาแล้วสองงวดครับผม นี่ครับ ไม่หน่อยไม่เขียนก่อนครับเดี๋ยว เขียนให้จอนะ
มาเขียน
อันนี้เป็นนกห้องบอก นกบอกครับผม ครับเนาะอันนี้เป็น
อืม
เลขฝัน
เลขฝัน
นี่ครับผม อันนี้เลขฝันนะครับผมเนาะ
จ้ะเลขฝัน
วันที่ 1/4/65ครับผม นี่ครับผมเนาะ แคปหน้าจอครับผมนี่ครับผม เลขฝันแม่น้อย406ครับผมกลับไปกลับมาเอาครับผม เลขนกห้องบอกครับผมเนาะ109ครับผม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมเด้อ นี่ครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผม